สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทาง Channel Thep911 Tech and Lifestyle นะครับ Channel ที่จะมาคุยเรื่อง iPhone อุปกรณ์การใช้งานและการแก้ไขนะครับ วันนี้ก็จะพากินพาเที่ยวนะครับ เมืองเบรเมนนะครับ เมืองที่เล็กที่สุดใน 16 รัฐของประเทศเยอรมนี เชิญชมกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เรียกว่า Central Station นะครับ เมื่อมาถึงด้วยการเดินทางด้วยรถไฟนะครับ ก็จะต้องมาลงที่จุดนี้นะครับ
Oh Mensch, was ist hier los? Keine Musik, keine Ansage. Oh je, oh je, wenn das der Bürger noch nicht erlebt hätte. Autos reisen Wagen. Das ist die Bremer Bürgerfahrt Nummer 65 Jahre und kein bisschen leise. Und die Eichhörnchen, sie ist hier heute wieder unterwegs und zwar mit einem Kreuzfahrt aufgebucht. Kreuzfahrt, Kreuzfahrt, Kreuzfahrt.
ตรงที่เห็นนะครับก็จะเรียกว่า Wall Anlagen นะครับก็หรือจะเป็นกำแพงเมืองนะครับของเบรเมนเมื่อสมัยโบราณนะครับ ที่เห็นไกลๆก็จะเป็น windmill นะครับหรือโรงสีนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมภายในนะครับ ที่เห็นนะครับคือรูปปั้นโรแลนด์นะครับซึ่งอยู่ใจกลางเบรเมนนะครับตัวรูปปั้นแล้วก็ตัว City Hall ของเบรเมนนะครับได้รับเลือกจาก unesco ให้เป็นมรดกโลกนะครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่า Marktplatz นะครับหรือตลาดใจกลางเมืองนะครับเมื่อสมัยโบราณนะครับณปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้เป็นตลาดแล้วจะใช้ก็ต่อเมื่อมีเทศกาลคริสต์มาสหรืองานประจำปีอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมาถึงถนนที่ชื่อ Böttcherstraße นะครับ เป็นถนนที่มีความสำคัญของเบรเมนนะครับ ในข้างในก็จะมีพิพิธภัณฑ์ ศิลปวัฒนธรรมสวยงามรวบรวมอยู่ในนั้นนะครับ มีความยาวประมาณแค่100 เมตรเท่านั้น ใครมาถึงเบรเมนพลาดถนนนี้ไม่ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับก็จะมีรูปปูนปั้นนะครับบนฝาผนังจิตรกรรมฝาผนังที่มีความสวยงามนะครับเป็นสีทองชื่อว่า Lichtbringer นะครับหรือ Bringer of Light นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปครับ สวัสดีครับ